พี่ผู้หญิงนี่ขึ้นมาคนแรก แล้วก็เดินขึ้นไป
ที่นี่ชื่ออะไรนะ เขาดิน เขาดินยางหย่องยางหย่อง
เขาดี
เราจะไปบอกข้างล่างว่าสวยมาก ปั่นขึ้นไปเลยครับ
วันนี้เราหาเพื่อนปั่นแล้วได้เพื่อนเยอะเลยทีนี้
เออ อากาศเย็น
เหมือนจะเข้าหน้าหนาว
เออ ก็เดี๋ยววันนี้เรา ปั่นไปเรื่อยๆกันนะครับ เพราะ เราก็ยัง หา เส้นทางไม่ได้เลย ว่าเราจะไปไหนนะครับ ผมก็ มาทางนี้ก่อน อ่าวัดละหารไร่นะครับ เส้นทางมันค่ายแล้วกัน วันนี้ที่ อบต.หนองบัวเขามีจัดงานนะ
ว่าเหรอ
ไม่รู้ดิแล้วแต่ ลองไหมล่ะ
ไปไม่มีจุดหมายอยู่แล้ว
เออ
ดูได้เลย
เขาว่า
แบบสวยๆแล้วก็
อ่ะลอง
นะคะเดี๋ยวเจอ ร้าน เค โอ เค และมีสินค้าตามราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ
แล้วก็
แว่นตาถุงเท้านะคะดูได้เลย
แล้วก็ถามเจ้าของร้านมีอะไร
เจ้าของร้าน
ฟรีๆมาให้พี่บ้าง
อ๋อ
ลองลองถามเขาดู
มีอะไรมีอะไรฝากพิธีกรบ้างไหมคะอา
เราเล่นเราเล่นพี่ก็เราเล่น
อ๋อเล่น
เราเล่น
เราเล่นแต่ถ้าให้ก็พวกเราก็รับค่ะ
ต่อไปนี่ดี โอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะร้านเคโอเคมากนะคะ
ลงทะเบียนปะ ต้องลงทะเบียนก่อนปะ
ตอนนี้นะครับเวลานะครับเวลาใกล้ นะครับเหลือประมาณสามสิบนาทีนะครับพี่น้องครับ เหลือเวลาอีกประมาณสามสิบนาทีนะครับ
ลองดู
เราก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะประกาศให้เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆที่ปั่นสุขภาพนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อบต. หนองบัวนะครับ
วันนี้ปอขอ
ปั่นมาแล้วก็มาเจองานปั่นเขาก็เลย
ขอร้อง
เราก็เลยแวะ
ขอความอนุเคราะห์อย่าปั่นแซงมาแชลเราเลย
ก็เลยแวะ
อ่านะครับ
นะคะ
ผ่านมาก็จะยี่สิบ
เห็นคน
เราต้องดูแลความปลอดภัย
โลอยู่แล้ว
<laughs>
นะคะให้กับพี่น้องชาวจักรยานของเราทุกท่านด้วยในเรื่อง
ไม่รู้เส้นทางเขาปั่นไปไหนไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ของ
วันนี้เพื่อนเราไม่มีไง
ใช่ วันนี้เราหาเพื่อนปั่นแล้วได้เพื่อนเยอะเลยทีนี้
เออเพื่อนเพียบเลยวันนี้
อ่าด้านหลังพร้อมไหมครับด้านหลัง
คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าเชิญนะครับ
ครับเดี๋ยวเราปั่นไปกับ คุณยี่สิบ
เราคิดว่าพี่น้องของเรานะคะ คงจะพร้อมแล้วนะคะสำ ตอนนี้ท่านประธานของเราก็พร้อมที่จะปล่อยตัวแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรานับถอยหลังพร้อมกันค่ะนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ลูกโป่งแตก
ห่างหายรสชาตินี้มานาน
อ่ะ
ห่างหาย บรรยากาศอย่างนี้มา
ใช่ วันนี้เรา มาแจมกับเขานะครับ ปั่นมาได้ยี่สิบโลพอดีแล้วก็มาเจองานปั่น ก็เลยแวะซะเลย
อ่า
อืม เขาไปไหนกันก็ไม่รู้เนี่ย เส้นนี้เหมือนก็ไม่เคยมา
เข้าเลยนะ
เออได้เลย
จากบ้านเราก็ได้หกสิบโลอีกนะ
ใช่ ระวัง
ไหนมันโตไง
ฮะ
ไหว
เออ อุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์สวนยาง
ยี่สิบกิโลนะคะ ยี่สิบกิโลตอนนี้มาแล้วนะคะ
เชิญครับ
เป็นยังไงคะ
อ๋อ
ทางสวยไหมคะ หลงไหม
ไม่หลงครับไม่หลง
ไม่หลงนะคะ ไม่หลง อ่ะ ไม่น่าหลงค่ะ เพราะว่ามาสองท่านแรกเลย
ใช่
ต้องขอบคุณนะทีมงานทีมงานคุณภาพค่ะนะคะ จากตำบลหนองบัวค่ะนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวค่ะ
แน่นอน
ทุกท่านไหมทุกท่านไหมมีที่ไหนอีกบ้างไหมคะ ที่มาช่วยไม่ใช่ตำบลหนองบัว
น่าจะหนองบัว ก็ทั้งหมดนะครับ
เก็บภาพบรรยากาศนะคะพี่เขาถือโกโปรมานะ
เชิญได้เลยนะครับน้ำดื่มนะครับผลไม้ข้าวต้ม ยังมีนะครับยังมีเชิญครับยินดีต้อนรับทุกท่าน อ่ามาได้เลย กินกันก่อนนะครับเดี๋ยวมียอดเขานะครับให้พิชิต
โอเค กินก่อนเลยเหรอ อ๋อขอบคุณครับ
อ่า ทางด้าน
อ่าได้น้ำแล้ว
ทางหลังของเรานะครับ
จุดชมวิวนะคะอยู่ด้านบนนะคะ ถ้าพักแล้วนะคะหายเหนื่อยแล้วนะคะปั่นต่อขึ้นไปได้ด้านบนเลยค่ะนะคะที่บริเวณยอดเขานะคะ จุดชมวิวด้านบนนะคะ ค่ะเดินขึ้นเลย ต้องบอกว่า นำทีมนะคะพี่ผู้หญิงนี่ขึ้นมาคนแรก
สบาย
แล้วก็เดินขึ้นไป ห้าเมตรเบาๆ
ตรงนี้จะชันหน่อย เออ คือถ้าเราจักรยานมาด้วยก็คือเราจะต้องเหนื่อยกับจักรยานอีกไง ใช่ป่ะเพราะเราจะต้องเข็นจักรยาน เนี่ย เดินขึ้นไป เราคิดถูกที่เราไม่ปั่นขึ้น
ที่ไม่ปั่นขึ้น
อ่า
ไม่งั้นจักรยานจะเป็นภาระ
<laughs> เอายังขึ้นไปอีกอันเนี้ย
ชมวิวอยู่ข้างบน
อ๋อ อ่ะโอเค ไปต่อ อ่า
เฮ้ย เราเดินเทรลแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปั่นจักรยานแล้วนะเนี่ย อ่ะดู มาดู ได้ไหม
ได้ได้ไปเลยไปเลย
adventure จริงๆ
เออ
โอ้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
จุดชมวิว
เดินเหนื่อยปั่นมันไม่เท่าไหร่เดินเหนื่อย
ค่ะเก็บภาพข้างบนได้เลยนะคะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ที่นี่ชื่ออะไรนะ
เขาดินเนินหย่องครับ
เขาดิน เขาดินยางหย่องยางหย่อง
เขาดินยางหย่อง
อ๋อ
เนินหย่อง
ก็ป้ายเขายังมาเถียงอีก
นะ อ๋อ
ยางหย่อง
จุด
เดินยางหย่องอ๋อข้างล่างมันเนินเดินหย่อง
ยาง เขาดินยางหย่อง เนินก็ได้
สวยดี
อืม
ดีแล้ว
เราไม่
ดีแล้วที่เราขึ้นมา
ใช่ป่ะ
อืมถ้างั้นเราก็จะ
เราจะไปบอกข้างล่างว่า สวยมาก ปั่นขึ้นไปเลยครับ
อืม
แต่เราไม่ปั่น ขึ้นมาก็โอเค สวยดี
สวยดีก็จะเป็นไฮไลท์ มีคอนเทนต์เลยวันนี้
เออ
แต่ที่ออกมาไม่มีอะไร
แค่เจองานปั่นเท่านั้นเนี่ย
นี่จะเป็นมงคลแปดอย่าง
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มงคลแปดอย่างมีพระพุทธรูปเหมือนที่ฟังที่ฟังพิธีกรเขาอธิบายนะ มีองค์เหมือนหลวงปู่ทิม มีกุมารทองมีชูชกมีอะไรนี่แหละที่เป็น มหามงคลแปดอย่าง
อืม
อืม
ลงลำบากมากกว่าอีก โอ้ สุดยอด สภูเขา เดี๋ยวร้อยบอกให้เดินตะแคง
ขึ้นได้เลยแล้วเดี๋ยวก็สักพักก็ลงมานะครับ
ทัวริง ไม่ถอดแมสเหรอ อ๋อ โอเค ไม่ได้กลัวโควิดนะ
ลมมันออกข้าง
ร้อนไหม
แดดจะสู้
<laughs>
หกสิบโล
ห้าสองโลละ
หกสิบกว่าเลย
อ่า แยกชากกอไผ่ก็ตรงนี้ไปอีกเท่าไหร่สิบสามโลป่ะ อ่า